ดีครับพี่น้องทุกท่านครับตอนนี้ก็อยู่กันที่เวทีศรรักเนตรชนกวิทย์เพชรวิเชียรนะที่วัดปรางน้อยนะครับ
เก็บไว้มีการกักไว้นะครับ วันนี้ออกหมดอยู่ที่ดวงเราจะตัดได้
โชคชัยนะครับเรามาครั้งที่สองแล้วนะปีที่แล้วโอ้โหเต็ม
เบอร์ไหน
คนล้นไปนู่นไปนู่นหมด
นะครับเบอร์ไหน
ปีนี้ก็เสื่อเต็มพื้นที่แล้วนะเสื่อฟรีนะครับเก้าอี้ด้านหน้าสองร้อยคะแนนด้านหลังหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ
ลูกไหนนะครับ
ก็ถ่ายให้ชมก่อนนะเดี๋ยวก่อนหน้านี้ก็จะมีปล่อยรูปไปก่อนนะครับ
ไหนสีไหนก็เลือกได้เลยนะครับเลือกได้เลย
โอเคแล้วพี่โยก็ไป mark จุดดูจุดรับน้องแล้วอันนี้ให้ดูด้านหน้าเวทีก่อน
วันนี้ จัดให้จัดให้ทุกๆท่านเลยนะครับที่
ของเวทีของหน้าเวทีเราลงไว้แล้วนะครับ
เข้ามาในวัดเราซื้อคูปองนะครับคูปองยี่สิบบาท
นี่ของหน้าเวทีเราลงไว้แล้วก็ ส่วนหนึ่งพี่โยก็มากระเถิบขอเจ้าที่เขากระเถิบหน่อย
ยี่สิบบาทนะครับ วันนี้
<laughs> ขอเบียดหน่อยนี่แม่แม่ผมมากันหมดแล้ว เบียดมาหมดแล้ว
กลับบ้านแน่นอนนะ
จ้าดีจ้าแม่
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลไม่ว่าจะเป็น
นี่ขอเบียดนี่เขาจองแล้วจองแล้วจองแล้วหมดเลยมีกากบาทหมดเลย โอเค
น้ำยา
ส่วนเก้าอี้เราก็เดี๋ยวนี่ทางบ้านมาอะไรต่างๆนะครับ
ปรับผ้านุ่ม น้ำดื่มน้ำส้ม
อ่าผมมาแล้ว อันนี้ก็ต้องพูดใส่หน่อยครับเพราะว่าเสียงเพลงมันเข้าเดี๋ยวจะพาไปดูหลังเวทีกันเนี่ยพี่โยมาจอดข้างเวทีแล้ว นะครับ นี่หลังเวทีเป็นประมาณนี้อันนี้รถผีกบ แล้วหลังเวทีที่มันจำกัดนะครับก็แบ่งไว้ให้สำหรับ ศิลปิน นะครับ อ๋อนี่ลิเกพี่ลิเกอันนี้หลังเวทีนะ นี่ก็เป็นพี่ต้อมพี่กบนะพี่แนทก็กำลัง รอเรื่องกันอยู่นะครับวันนี้สนุกแน่นอน นะครับหลังเวทีก็ประมาณนี้ครับเฉื่อยแฉะนิดหน่อย นะครับอยู่กับพี่แนทพี่กบก็กำลังเรื่องเรื่องอยู่อันนี้เรามาเจอพระเอกลูกกบซีมาทำไมจริงๆพี่กบมีเล่นใกล้ๆนี้ใช่ไหม
ครับ
เออ รับทำไมทำไมไม่ได้เล่นครับวันนี้
เจ้าภาพคืนครับ
สภาพคืน
<laughs>
เขาบอกว่าเดี๋ยวอ่าหลีกทางให้ลูกกบมาเล่นที่นี่ก่อนเดี๋ยวลูกกบจะได้เฉิดฉาย นะใครคิดถึงพี่กบก็เดี๋ยวพี่กบไลฟ์ก็มาตุงด้วยนะครับ จะตุงเยอะเอาคนละคนละแสนสองแสนพอมันพอได้พอได้ซื้อบ้านใหม่นะ
<laughs> เอาซื้อบ้านใหม่เลย
เออ
เจอกันครับ
ครับผมวันนี้เรื่องมงกุฎเฉลยนะครับพี่กบเล่นเล่นเป็นเฉลยหรือเล่นเป็นมงกุฎวันนี้
ผมน่าจะได้เป็นเฉลยครับ
เฉลย <laughs> มาดูนะพี่กบจะเล่นทางไหนแต่ว่าตามพี่นุก็ฮามากวันนี้ไอ้หนูดื้อนะอ่ามังโปก็จะดื้อหน่อย
โดนจับทั้งคืน
นี่นะครับมาติดตามกัน อ่านี่แม่พระเอก พระเอกลูกกบ เคยเจอป่ะพระเอกลูกกบ ไม่ได้เจอง่ายนะ เออ
ได้ยากใช่ไหม
คนนี้หาตัวจับยากนอกจากตำรวจ นี่แม่เขามาหาพี่แนทนี่เดี๋ยวสองหน้าพี่กบจะชัดก่อนนะมองไม่ชัด นี่ ตะวันตกนี่ เนี่ยดังวะล่ะนี่ ไปดังซะแล้วไง ตัวเล็กคิดดีแล้วใช่ไหม
โอ้ยคิดดีแล้ว
อ่าถ่ายกับพี่กบอ่ะถ่ายนะ นี่ถ่ายกับคนหล่อหน่อย วันนี้ตัดผมมาหล่อด้วย
โอ้ยเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สักครู่นะ
อ่ะแล้วแม่เช็ดกล้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพเบลอร์ อ๋อจอแม่ก็จะไม่ไหวแล้ว
ก็ยังเบลอร์อยู่เราวิเอาโทรศัพท์นี้
เอามา
เป็นกับกล้องหรือเป็นกับหน้าผม
เอาตัวเล็กหนูถ่ายให้แม่หน่อย
อ่ะเดี๋ยวแม่
เฮ้ยบ้านนี้มีแต่ลูกสาวสวยๆแฮะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้โหตายแล้ว
เป็น เอฟ ซี พี่โออยู่
<laughs> อ่าโอเคเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวรอพี่นุพี่นุ่นยังไม่มานะประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ โอเคครับผม หลังเวทีก็ประมาณนี้นะพี่โอถ่ายให้ชมประมาณนี้เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์นะครับขึ้นไลฟ์ประมาณหกโมงครึ่งตอนนี้ดูฟ้าดูฝนอยู่ นี่พี่แนทก็ก็ อ่า เอฟ ซี มาหาพี่แนทอยู่นะ มันจะมืดหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่โอถ่ายไฟให้ นี่ครับ นี่ เอฟ ซี ก็มาหาพี่แนท นี่ครับ เอาแม่เร็วๆครับเดี๋ยวเพราะว่ารถมา <laughs> แป๊บนึงอ่ะ อันนี้ครับ เอาแม่มาเจอพระเอกสุดหล่อ ยูโร ไป ไปแล้วเดี๋ยวพี่จะไปดูหน้าก่อนแป๊บนึงข้างหน้าก็เพลงดังมากเดี๋ยวไปเอา เขาเรียกอะไรนะ ไออุปกรณ์ไลฟ์สดกัน นี่ โอเคสุดหล่อวันนี้เล่นไกลบ้านหน่อยนะครับ ต้องรอไกลบ้านหน่อย ไกลบ้านนิดนึง เดี๋ยวจะคิดถึงบ้านกันหน่อยวันนี้ นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าข้างหน้าเป็นเสียงเพลงเข้าเยอะเดี๋ยวพี่โยก็จะพูดใส่หน่อยนิดนึง โอเคประมาณนี้จากหน้าเวทีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับตอนนี้พี่โยก็มารอรับน้องนะที่วัดปางน้อยนะครับโชคชัย นะครับเดี๋ยวน้องก็จะเข้าทางนี้แหละพี่โยปักหมุดส่ง location ให้ <laughs> ให้ให้น้องแล้วนะเดี๋ยวก็น้องก็จะมาทางนี้นะครับโอเค นะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ ผมจะเปิดไฟเขาเห็นอ่ะรถน้องนุ่น นะครับ นู่นเลยจ้ะตรงเลย เสียบตรงเลยครับเสียบตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย ต่อท้ายรถตองได้ไหมอ่ะ ขวาได้ขวาได้มา เข้าดีไหมเฉียงเข้าดีได้นะมามาเลยมามา มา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  มาตรงมาเลยพี่เจนตรงเลยตรงอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องไม่ต้องหักตรงเข้ามาตรงมาได้ มามาอีกอีกอีก พอ พอแล้วข้างหลังไม่มีใครจอดครับพอได้ โอเค ส่องไฟไว้กลัวไม่เห็นนะ นี่พระเอกมาแล้วสุดหล่อ สุดหล่อที่เธอเหลียววันนี้ก็โคราชพรุ่งนี้ก็ปทุม <laughs> วิ่งลอก <laughs> วิ่งลอกแล้วกลับมาโดนแดงว่ะโดนแดงโคตรไกล นี่แม่เขามารอ <laughs> ไปแล้วแม่จะถ่ายก็ไม่ยอมถ่าย เดี๋ยวไปรอเจอหน้าเวทีครับแม่หน้าเวทีได้ อ่าลงน้องนุ่นอยู่ฝั่งนู้น ก็จะลงแล้วมั้งครับชุดขาว โหเหม็นควันรถ โอเค น้องขึ้นแล้วนู่นอยู่นู่น เดี๋ยวขอส่องนางเอกก่อนเราไม่เห็น หมดแล้วนะครับตะกี้กล้องมันมืดนะเพราะยกว่าพยายามหลบตอนน้องเดินลงเพราะว่า มันมีของในรถนะครับก็ถ่ายไกลๆหน่อยแล้วพอได้เห็นว่าน้องมาแล้วแค่นี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวไปหน้าเวทีนี่โซนโซนเก็บตังค์นะสองร้อยกับหนึ่งร้อยคะแนนดูโซนเสือนะครับ โซนเสือนี่สุดลูกหูลูกตาไปแล้วทุกคน
สองสามสี่ห้า
เดี๋ยวด้านข้างก็จะแฉะหน่อยอ่ะมันก็น่าจะเต็มหมดอ่ะ นะครับปีนี้เขาตั้งเฉียงหน่อยปีแล้วมันจะตั้งติดกำแพงตรงนู้นแล้วหันหน้าออกมานะครับปีนี้ตั้งลึกเข้ามาหน่อยแต่ว่าใกล้ทางเข้ารถก็จะเข้าง่ายนะครับ แต่ทางนี้มันเละพระเอกนางเอกศิลปินก็ไม่ได้เข้ากันเข้าอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นร้านค้าเนาะ
ทดสอบ
นะครับ
ทดสอบสามสี่ห้า
วันนี้ก็ล้นทะลักเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวทักแม่แม่ก่อน
หก
นี่ทุกคน เขาเรียกอะไรนะเซเลบเซเลบโคราชแม่ตู้มาแล้ว <laughs> น่ะก็จะนั่งแล้วแม่ตู้มาแล้ว นะครับ นี่ วันนี้จะเดตู้จะเสียน้ำตาหรือเปล่าวันนี้มงกุฎเฉลยนะเศร้าเลยนะวันเนี้ย นะครับแต่ว่าจะมีช่วงสนุกของพี่นุนะแล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเศร้าน่าดูเลยนะเศร้าแบบ
สี่
หันดูไม่ไหวอะนะครับ นะ บนเวทีก็พี่เบิร์ดนะครับก็เช็คอยู่ แก๊งแก๊งง่วง
โอเค
แก๊งง่วงพี่เบิร์ดเช็คอยู่โอเคครับทุกคนเดี๋ยวก็มาติดตามรับชมครับวันนี้สนุกแน่นอน นะครับ แก๊งง่วงโนออน นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ทุกคนอ่าบายเจอกันทีตอนลิเกจบเด้อมาดูลำกันนะครับที่อ่านวิหารหลวงพ่อนะครับวิหารหลวงพ่อตรงนี้นะครับ กรรมการมีใครมาจุดธูปจุดเทียนไหมครับเนี่ย
ครับตอนนี้ศิลปินฝ่ายหญิงของเราลงไปแล้วนะครับ
มาแล้วครับ
ก็
ผมตั้งยังเฉียงหน่อยนะมันจะได้เห็นครบทุกคน
ขอความกรุณาทางคณะกรรมการเจ้าหน้าที่นะครับ
นะครับ
ที่รักษาการดูแลตรงนั้น
อ่า
ขอ อำนวยความสะดวกนิดนึงนะครับให้ศิลปินไล่ลำ
ครับผม
หน้าพระวิหารหลวงพ่อ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
ไม่ได้เดินไปเล่นด้วยเลยมัวแต่ข้างหลังมันมืด เดี๋ยวไว้ตอนเลิกนะมาเล่นกันไม่ต้องรีบเข้านะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอปีพลาดก่อน เอาหมดเลยใช่ไหมโอเคพี่มีใครจุดธูปไหม
นั่นคือศิลปินส่วนหนึ่งนะครับชุดลูกหลานของศรรักเพชรวิเชียรนะครับ
มีมีใครจุดธูปไหมครับ มีมีมีใครจุดธูปไหมพี่
ลงไปไล่ลำที่หน้าหลวงพ่อนะ โย
พี่ดาวไปจุดธูป
โยอยู่ตรงนั้นไหมลูก
ดูครับ
โยอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวส่งสัญญาณด้วยส่งสัญญาณให้ปี่พาทย์รู้ด้วย
ครับผม แป๊บแป๊บนึงอย่าเพิ่งเพิ่งเพิ่ง เดี๋ยวรอแป๊บนึงจุดธูปก่อน นะครับก็เลือกคนที่สวยที่สุดขึ้นไปจุดธูปหนึ่งคน นี่น้องแฟนก็ไปจุดธูป แล้วมีมีพี่โยมีไหมพี่แฟงไปจุดธูปกา นี่อยู่โอ้โหนี่คนเพียบเลย โอ้โห คนเพียบเลยทุกคน มาลำแถวโคราชนี่ตื่นเต้นมากนะเพราะว่าคนจะดูเยอะมากเลย นะก็พอได้หาคิดถึงหน้าเวทีกันนะเพราะว่าหน้าเวทีจะไม่ได้ถ่ายเลยเลยนะครับก็เห็นแต่ช่วงนี้แหละ ศิลปินน้องๆก็จะไม่ไม่ได้มีคลิปออนเลยเท่าไหร่ นะครับ โอเค เดี๋ยวรอก่อนสักครู่นะฮะ ผมก็จะมาหันกล้องให้เป็นระยะเนาะส่วนใครอยู่บ้านฟ้าบ้านแดงก็จะเห็นเต็มจอหน่อยส่วนใครอยู่บ้านตอตอก็ดูน้องบีมน้องต้อมน้องพี่ก้อยไปก่อน นะครับ นี่สองแถวล้วน นะครับ นู้นก็ จุดธูปกันอยู่นะ พี่ พี่แฟงนะจุดธูปอยู่กับ อ่าผู้จัดการคณะนะครับพี่ พี่ดาวนะครับ โอ้โหคนเพียบเลย พอลุกมาแล้ว นะครับ เอาละจ้านี่ก็เป็นช่วงลำนะครับพี่โยจะเก็บคลิปมาฝากกันสักช่วงหนึ่งนะ บวกกับไลฟ์สดไปด้วยนะครับขอให้ทุกคนได้หายคิดถึง คนเยอะมากทุกคนเนี่ยมาดูลำกัน คนเยอะมากครับมาดูลำวันนี้นะ ปีภาพวันนี้ก็บรรเลงจากข้างบนเวทีเลยนะครับเนื่องจากไม่ไกล ปีภาพบรรเลงอยู่บนเวทีนะครับเสียงมาถึงนี่นะไม่ต้องแบกกันให้เหนื่อยเพราะว่าเราลำกันหน้าโรงนะครับ วิหารหลวงพ่ออยู่หน้าโรงพอดี เซตนี้ก็จะเป็นน้องสาวสวยๆสองคนนะน้องบีมกับน้องต้อมนะครับ นะ เซตฝาก็จะเป็น น้องแฟงน้องขนมเคฟนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับจบแล้ว ชุดขาวนี่เป็นชุดนานแล้วนะครับไม่ใหม่นะ โอเค โอ้โหคนดูอย่างเยอะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้การไล่ลำ ถวายหลวงพ่อผู้นะครับกับหลวงพ่อเทียน
โอเคครับผมที่ตามรับชมคลิปนี้นะ
ได้จบสิ้นลงไปนะครับ
พี่โยไปหน้าเวทีแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับน้อง
น้องบีมอาทิตาสกุลเพชรครับ
โอ้โหทุกคนวันนี้จะบอกว่าน้องบีมนี่วันนี้เฉิดฉายมากมีเกี้ยวกับน้องไม้ด้วยอีกแล้ว เปิดคู่จิ้นอีกแล้วกับพี่ไม้
ใช่
คู่จิ้นเด็กน้อย
หนูตื่นเต้นมาก
<laughs> เออวันนี้ร้องร้องก่อนเกี้ยวใหม่เลยนะ
ใช
เออไม่พี่โยไม่เคยฟังเลย
่ หนูไม่เคยร้องเลยด้วย
สั่นเลยวันนี้เสียงสั่นนิดนึงแต่เสียงเพราะนะแต่มีจะเขินๆแล้วก็คนเยอะเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
สั่นหน่อยสักท่อนได้ไหมเพลงเกี้ยวเนี่ยสักท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
สักท่อน เขาว่าบุพเพ ให้มาคู่กัน เคยคิดว่าไม่สำคัญกับเราสองคนเท่าไร แต่มันก็แปลกทั้งที่อยู่กันห่างไกล เคยลองคิดดูบ้างไหม ทำไมจึงมาเจอกัน
โอเคเพลงอันนี้เพลงเกี้ยววันนี้นะโอ้โหเสียดายแทนคนไม่ดูไลฟ์สดวันเนี้ยน่ารักด้วยแล้วก็มันจะมีเพลงเปิดตัวน้องน้องบีมอีกเพลงหนึ่งคราวก่อนนู้นพี่โยฟังแล้วชอบมากเลยแต่ว่ามันลงไปคนคนชมเยอะนะแต่ว่ามันเป็นแค่ช่วงสั้นๆเพราะพี่โยกดอัดไม่ทันเดี๋ยววันนี้จะให้น้องบีมโชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ามันเป็นทำนองเพลงที่พี่นุเขาเกี่ยวกับพี่นุ่นแหละอ่ะแป๊บนึงนะครับ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ใช่ กราบผู้ชมหญิงชาย ฝากไว้ในใจยาจา
ตึงตึง
ฝากนางเอกป้ายแดง หนูมาขอแรงศรัทธา ช่วยรักการุณทุกท่านเจ้าค่ะ ขอให้เมตตาน้องบีมคนนี้
ตึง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 
เสน่ห์มหานิยม กราบก้มพ่อแก่ฤาษี อมสีทะเลสายะ เพียงทั้งหน้าหน้าทองต้องมี ให้รักให้หลงทั้งแฟนคลับ เอฟ ซี หนูจำได้ดี น้องพี่เอ็นดู
เนี่ยโอ้โหหวานเจี๊ยบทุกคนเฮ้ยทำไมตรงนี้เสียงไม่สั่นเลยวะเสียงดีจังวะ
อยู่บนเวทีหนูหนูตื่นเต้นไงคะ
เออดี โอเคเดี๋ยวให้น้องบีมฝากช่องทางติดตามหน่อยเอ๊ะติดตามได้ที่ไหนเนี่ย
ค่ะ ติดตามได้ที่ TikTok น้องบีมบันทิตานะคะแล้วก็
อ่าภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษภาษา
ภาษาไทยค่ะพิมพ์ไปเลยน้องบีมบันทิตาตรงตัวเลยครับ
ภาษาไทย อ่า บ้านฟ้า
บ้านฟ้าจะเป็นบีมบันทิตาภาษาอังกฤษครับ B E A M แล้วก็ชื่อหนูภาษาอังกฤษ
นะ ครับดับเบิลยูงองูสองตัวตามนั้นเลย
<laughs>
บีมวนิตา
ไม่ใช่แล้ว <laughs>
สกุลเพชรอ่าน้องบีมก็ยังนอกจากนอกจากเล่นกับคณะพ่อสารก็ยังคณะพ่อของพ่อด้วย
ใช่ค่ะ คณะก้องภพสกุลเพชรนะคะ หนูฝากไว้ด้วยอีกคณะนะคะ
อ่า อ่าทุกคนเจ้าของเวทีนี่เองนะครับน้องไม้ฝากถึงน้องไม้ด้วยยึกยักไม่ได้นะเดี๋ยวมาขึ้นเวทีไม่ได้นะครับ
ค่ะ <laughs> ครับ
<laughs> นู่นตามมารอแล้วเว้ยตามมารอตามมาแอบส่องแล้วลูกหลานไม่เข้าฉากสักที
จะออก ใช่
โอเคแล้วก็ฝากของบีมด้วยเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันที่
วันที่สามครับ
อ่าที่
ที่โนนแดง
โนนแดงบ้านโนนแดงโอเค
ใช่ค่ะ
อยู่โนนแดงอำเภออำเภอโนนแดงเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไกลเลยครับห่างไปร้อยกิโลเองไปให้กำลังใจกันดี
โอ้ แล้วก็หนูอ่ะไปเรียนด้วยนะคะ
<laughs> อ๋อ
ไปเรียนด้วยแล้วก็ตอนเย็นก็ต้องมางานอีกก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ
อ่า โอเค
แล้วก็ต้องซ้อมแข่งอีกค่ะ
โอเคจะไปแข่งอะไรลูกบอกหน่อย
แข่งศิลปหัตถกรรมค่ะรำวงมาตรฐานค่ะ
โอเค โอเค ครับฝากน้องบีมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า อันนี้ก็ กับข้าวไหมครับ ของของพี่โอกับข้าวไหมครับ เออเหมือนพายเรือมาขายกับข้าวเลยกู โอ้โห จะเป่าคาถา ว่าจะให้น้องดิ ดูแก๊งพี่น้ำดูแก๊งพี่หมวยก็ซื้อของมาให้น้องดิ โอ้ยเหมือนเขามีบ้านลูกมีบ้านเด็กเล็กกันเนาะ ทายที่ของแนทเหมาะกับตัวไหน แนทบอกของกูไม่ใช่ฮักหนู ไม่ใช่คงไม่ใช่ฮักนะ ของเราคงไม่ใช่ฮักนะ
จะมีการแสดงให้ดูแต่ต้องรอนะ
อันนี้ เเขาเตรียมของมาให้น้อง เอาแล้วแข่งกันแล้วครับ แข่งกันแล้วครับ
แต่ดูหน้าน้องอะ
ดูสีหน้าเด็กข้างบนด้วยครับ
ดูหน้าน้อง
โอ้โหอึ้งครับอึ้ง หนูไม่เคยได้ของเล่นกันใช่ไหม เอาครับ ตกลงใครสนุกครับท่านผู้ชม ใครสนุกครับ ไอ้นั่นก็เต้นเข้าไป ไอ้ฮักก็นิ่งไว้ เอายี่หว่าชอบไหมลูกก็ไม่ใช่ ดู ดูคน
ทำไมเอาผมถ้าผมทานหมดเหรอ ของเต้นมันไม่มี
ดู คนให้ก็สนุกดูคน
โอ้ย นั้นลองกดมันมีหลาย step กดแขนมัน เบรกเบรกเบรกข้างขวาเอ้ยข้างไหนวะข้างซ้าย ถือ คุณโยให้น้องถือแล้วถ่ายรูป
อ้าวนี่ อันนี้ของไทย เหมือนคนเป็นหวัด ล้อเหมือนคนเป็นหวัด โอ้โหมีเพลงด้วยติดลิขสิทธิ์ปะวะเพลง
ต้นไปไหน ต้นไปไหนเนี่ย
อยู่ทำหน้าดีใจบางโปดีใจมาก <laughs> บางโปนี่บางโปดีใจ
มาถ่ายรูปแล้ว
เราไม่ แล้ว แล้ว แล้วไม่ให้ตอนเล่นบางโปด้วยให้ตอนนี้ด้วย พอแล้วครับ
พี่หมวยมา
จะร้องเสียงนี่เลยนะ
ยืนยืนยืนของใครมันพี่หมวยมายืนสิ เร็วๆนำเสนอ
ครับ อ่าเดี๋ยวผม
ทำอะไรทุกวันมันทำให้เขาเครียดหรือเปล่า
<laughs> นี่
ก็ให้พวกพี่มาตากแดดตากฝนตากลมเป็นอย่างนี้
โอ้โห โอ้โหนี่ เหมาะกับพระเอกของเรามาก
เดี๋ยวก็หล่นนะเต้นไปไหนไม่รู้เนี่ย
<laughs> เฮ้ยน่ารักนะ <laughs> มันเต้นโยกน่ารักเนี่ย
ชอบบ้าพลังเต้นต้องเป็นแบบนี้ มันมีไฟ
มันเปิดไฟอย่างเดียวก็ได้นะแบบไม่มีเพลงอ่ะ
นี่ของพี่แนท ของพี่แนทก็ตามนั้นเลยครับ
ใช่นำเสนอ
ตาม ตามไซส์ตัวครับ
ตามไซตัว
ช้าง
ไปทุบพี่น้ำเอานะทุกคน
พาพี่เลี้ยงชอบนะน้อง
ไม่ชอบ
<laughs> ชอบสีหน้าดีใจ โนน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  โนนโนน
ชอบชอบตั้งแต่มันมันเดินแล้วพอมันสะดุดแล้วไม่นอน
ผมได้มอไซค์ เด็กปั่นมอปั่นมาขับมอไซค์ โอ้แต่ละคนก็ไปซื้อของเล่นให้ให้น้อง
นอนกลับกรุงเทพค่ะพรุ่งนี้ประตู
เอาเอาไปเต้นซะแล้วชอบซะแล้วไป <laughs> ไปชอบซะแล้วไง อ่าคุณนุ่นเนตรบืน เอายกล้อยกล้อยกล้อ <laughs> มันยกล้อ <laughs> มันกลับเองได้เว้ย มันกลับเองได้เว้ย มันเก่งวะ <laughs>
ติด
ไปแล้วติด
นี่
อันนั้นยกล้อหนีโอ้โหความเลย อ้าว
ซื้อตรงนี้ไง
พี่พี่หมวยอุ้มลงถ่ายรูปไปที่ไหนเนี่ย
เก็บไว้ให้ยี่หวาเล่นอยู่ <laughs> วะ เหนื่อยนี่สู้ของใครไม่ได้หอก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 เหมือนคนเป็นหวัดนอนกลน <laughs> โอ้ มจะเป่ากัน <laughs> ไม่ต้องทำอะไรก็แล้วหอกหอกอยู่อย่างเงี้ย
นี่ไง
หลายรอบด้วยนะ
<laughs> จะไป
หนึ่งสองสาม เปลี่ยนผ้าขา
โดนช้างไล่
สองสาม มันจะเหมือนเสียงคน
หมุนไม่ได้ติด
อ้าวผมไม่ได้เปิดไฟมาไปมา
กลับไปเสร็จนาวาแน่
อ๋อ
ได้มา
ไปแล้วไปหวดของเล่นกันแล้ว ฟ้าไปแล้ว ฟ้าไปแล้ว
ฮะ สองเพราะว่าเต้ยมันนอนกับ ป้อมนอนกับ
อาทิตย์
<laughs>
ไปพี่หมวย เราเจอกันพรุ่งนี้เสียงแห้งด้วย
อ่า อันนี้ก็ยังเล่นอยู่สนุกอยู่ ทางนี้ก็ยังสนุกอยู่เย้เด็กน้อยได้ของเล่น
มันไม่กินก็ไม่ได้อะ
<laughs> มันไปเล่นด้วยกันได้ยังไงไอ้สองตัวเนี้ย อันแน่อันนี้เด้งสู้
แต่นอนน่าจะ
สวัสดีครับ
โดไปแล้ว
<laughs> ปิดข้างล่าง
โอเคพี่หมวยเจอกันพรุ่งนี้นะ
อ่า
พี่หมวยเขากลับกับใครอ่ะ
พี่หมวยกลับ
บ๊ายบาย
ปลอดภัยนะจ๊ะ
บ๊ายบาย ไปกันทุกคนวันนี้พระเอกมีงานที่ปทุม
ปทุมแล้วก็โคราช
พี่โยไม่ไปนะปทุมพี่โยรออยู่โนนแดง พี่ติ๊ก พี่แขก พี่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 ติ๊ก ผมก็เรียกผิดประจำอันนี้น้อง เอฟ ซี จากโคราชโอเค เรือเรือรถจอกแล้ว ตาย พี่โยรออยู่โนนแดงเด้อไม่ได้ไปเด้อพวกเนี้ยเพราะว่ามันไปกลับไม่ไหวอะ รถไม่ดี เราจะไปที่ที่คนไม่ไปจะได้มีรูป เราน้องตั้งขบวนรอแล้ว อ๋อกับข้าวไหมจ๊ะ หมดแล้วไปก่อนพี่เบิร์ดนำไปก่อนเลย นะ ไปแล้วเต้นไปแล้วเพกไปแล้วไปก่อนจ้าไปก่อนเลย เอานี้ออกให้ถูกนะรอบที่แล้วมาหลงนะครับ <laughs> โอเค บาย
ลาได้ไหม ลาได้ไหม
ไปพี่แนทออกไปแล้วนุ่น พี่แนทพี่ออยออกไปก่อน
เอา
เดี๋ยวพี่โยจะตามไป เดี๋ยวเวลาพ่อก่อน อ่าไปแล้ว ถอยมาถอยยาวมาไม่ถอยยาวมาเลย ไปแล้วที่กระยุบเด็กน้อย
ครับ
ไปน้อง
ไม่รอออกตามเขา
อ๋องั้นถอยมาก่อนไป ไปขาไปแล้ว นะพี่โยก็ส่งน้องไปงานที่ปทุมนะแต่ว่าพี่โย standby รองานที่นนแดงนะเพราะว่างานที่ปทุมคนไปเยอะอยู่แล้วนะครับที่นนแดงบ้านต่างๆหรือว่าตากล้องช่างภาพจะไม่ไม่มีใครไปนะครับหรืออาจจะไปน้อยน้องจะไม่มีรูปนะครับ นะทุกคนแล้วก็ไม่มีคนที่ถ่ายบรรยากาศทุกคนที่รับชมนะพี่โยก็จะถ่ายเราอยู่ที่นี่แหละนะครับ จ้าโชคดีครับ ไปนู่นแล้วน้องนุ่นไปแล้ว นะ นู่นเดี๋ยวเขาก็จะตามนำหน้าเพราะว่ารถพี่เบิร์ดนำหน้าไปก่อนนะเขาจะตามไปขบวนไป นะครับ พี่โยเก็บของก็จะไปเหมือนกันนะเดี๋ยวลาพ่อก่อนเอาพ่อไปแล้วไปกันหมดแล้วพี่ตรงพี่ต้อมไปหมดแล้ว นะไม่เหลือใครแล้วจะลาใครแล้วครับเนี่ย โอเค เอา bye bye คนดังเลยครับ bye bye ก่อน bye bye พี่แขกก่อน <laughs> เนี่ยทุกคนเอาลูกเขาไปใช้เนี่ยเคยเห็นเขาหรือยังเนี่ยนี่พี่แขก แบบแซวหน่อย ไปดังซะแล้วไงตอนนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปลาพ่อลาลาทีมน้องๆก่อนหลังเวทีก็ไปกันหมดแล้วกูกูแล้วไม่ได้ลาพ่อลาใครเลย โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวต้องตัดคลิปนะครับแล้วก็ลงรูป สวัสดีจ้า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 